สวัสดีครับ อยู่กับการ Unbox Official Set ศูนย์หนึ่ง First Combat ของ Gundam Card Game ตัวนี้เป็นตัวที่ต้องบอกว่าค่อนข้างหายากนะครับในช่วงเวลานี้นะที่ไทยเนี่ยมีขายอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบ เซตนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่มี Resource สิบ ใบ Playmat แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยเป็น Storage ด้วยนะ ต้องบอกว่าค่อนข้างตื่นเต้นเหมือนกันที่ได้ <coughs> เสียงแหบเลย ตื่นเต้นจริง ค่อนข้างตื่นเต้นเหมือนกันที่ได้กล่องนี้มา เพราะว่าเคยเห็นตั้งแต่ตอนที่มัน preview แล้วนะครับ ที่เมืองนอกรู้สึกว่ามันน่าจะสวยมากๆเลย ตอนนี้คือพอได้ของจริงมาก็รู้สึกว่ามันใหญ่กว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ อ่ะ เรามา unbox กันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นของแท้เด้อ ไม่ใช่ ไม่ใช่กล่องหิ้วนะจ๊ะ มีมอกด้วยเห็นไหม <coughs> ตั้งนานไม่คอแหบ ไม่เสียงแหบ แต่ว่ามาเสียงแหบตอนอัดคลิป จะบ้า โอเค ว้าวมาก อันนี้ก็ <coughs> ใช้เอ่อเหมือนลายน้ำเดิมที่ทำบนกล่องเบต้านะครับ ก็จะค่อนข้างจะ reuse นิดนึง มา มาดูดีกว่า อ๋อ อันนี้ใบอะไรวะ อันนี้ตรงก้นกล่องนะครับ ก็เป็นปกติเนาะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่การ์ดเกมกันดั้มเนี่ยมี Official Playmat ที่เป็น Official จริงๆ ที่ขายจริงๆนะครับ อย่างที่เอามาลองนี้ไม่ใช่ของจริงนะ ยังไม่มี แต่นี่คือ Playmat แรกนะครับ ของการ์ดเกมกันดั้มอยู่ในกล่องนี้แล้วนะครับ การเปิดกล่องก็อย่างที่เขาว่านะครับ เป็น Storage จริงๆด้วยไว้เก็บการ์ดนะครับแทนที่จะทำเป็นกล่องใส่ Playmat เขาก็ทำให้มันเอามาเก็บการ์ดได้ด้วย อืม เออ นี่คือข้างในนะครับ ประกอบด้วย Playmat นะอ๋อผมหยิบ Playmat ออกมาก่อน ซ้ายมือนี้น่าจะเป็น Resource นะครับ Playmat ก็ห่อมาอย่างดีนะครับ ไม่ใช่แบบธรรมดานะ มีห่อมาด้วยนะ นี่คือ Playmat ของแท้นะครับ ไม่รู้กล้องเห็นไหม ผมงอให้นิดนึง ค่อนข้างดีนะครับ ผมไม่กล้าจับข้างในเลยอะข้างหลังก็ texture ยึดเกาะนะครับ ตามสไตล์ Playmat ทั่วไปนะครับ ใหญ่กว่าที่คิดนะ ถ้าเทียบกับนี้ก็จริงๆก็ก็พอๆกันเลยนี่หว่านะ อืม โอเค ไป เราไปดูไฮไลท์ของมันดีกว่านะครับ ก็หมดไปแล้วสำหรับ Playmat แล้วก็ Storage นะ Storage ก็คืออันนี้เลยใส่การ์ดได้เยอะมาก มีที่คั่นมาให้นะครับ แต่ว่าไฮไลท์จริงๆ อยู่ที่เจ้านี่ครับผม โอ้ สวยนะ สวยมาก สวยมาก นี่คือ Resource ที่มีเพียง สิบ ใบนะครับ แต่ละใบก็จะเป็นโลโก้ของสัญลักษณ์ต่างๆ จากในเรื่องกันดั้ม ซึ่งก็จะไม่เหมือนกันนะครับ โอ้ย สวยมาก สวยมาก ไม่ ไม่กล้าจับเลยครับ มือ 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 มือสั่น โอเค ค่อยๆ ค่อยๆ ดันออกมา สวยมาก โอเค ไหนดูซิ สหพันธ์โลกนะครับ โอ้โห คือต้องบอกว่า texture แม่งจะไม่เหมือนกับ resource ที่ผ่านมาเลยนะ คือพวก resource promo ที่แจกในงานเนี่ย ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันจะเป็นฟอยล์ล้วน มันจะไม่ใช่เกล็ดๆแบบนี้นะครับ เกล็ดๆแบบนี้เนี่ย เห็นจะมีแต่ resource ที่เป็น resource foil ที่มันสุ่มแจกในกล่อง beta นะครับ ซึ่งไอ้ texture แบบนั้นเนี่ย ก็ได้กลับเอามาใช้อีกครั้งหนึ่งใน resource อ่า อันนี้นะครับ เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยก็น่าจะมีเซตแบบนี้ออกมาเรื่อยๆของภาคอื่นนะครับ แต่ว่าณกล่องแรกเนี่ยก็คงจะเอามาจากตัว ห้า ภาคแรกที่มาใน จี ดี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นของสหพันธ์โลกนะ จากกันดั้มภาคแรกนะครับ โอเค เดี๋ยววางไว้นี้กันนะครับ อันนี้ซีออนนะครับ โห สวยมากครับ เนี่ยซีออน ฟอยล์มันสวยมากเลยเนี่ย ผมนี่ต้องจับเบาๆเลยฮะ อ่า Neo Zeon ครับ Neo Zeon เนาะอันเนี้ย <laughs> ไม่ค่อยแม่นนะฮะ อ้าว แล้วนี่ไม่ใช่ Neo Zeon เหรอครับ อันนี้คืออะไรฮะ อันนี้คือ Neo Zeon เหมือนกันละมั้งนะ ใช่ไหม อ่า กลายเป็นว่าทำช่องกันดั้มมาตั้งนานนะครับ ทำ tierlist ด้วย แต่ไม่รู้นะว่านี่คืออะไร คิดว่าเป็น Neo Zeon ที่เป็นซาซาบิหรือเปล่านะ หรือว่าไม่ใช่ หรือว่าคือปลอกแขนเสื้อ ที่ไม่น่าใช่ โอเคครับ ตายแล้วครับ นี่ครับ ทำคลิปมาตั้งนานมาตายคลิปนี้นี่เอง ส่วนนี้ผมรู้นะครับ เป็น อ่า เอฟ เก้าสิบเอ็ด นั่นเอง อ่ะ ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่น เราก็ต้องรู้ อันนี้คือยูนิคอร์นนะครับผม นี่ครับ เป็นตระกูลวิสนะครับ Wish Foundation นะครับ เป็นตระกูลของโคตรเง่าของบานาร์ดนะครับ ทำไมการมันเหมือนติดกัน อ่า มีอีกใบหนึ่ง อันนี้ของ อ่า ออส นะครับ ออส เนี่ยเป็น เอ่อ เหล่าร้ายนะครับ ของภาควิงนั่นเองนะ สัญลักษณ์คนคุกเข่านะฮะ ออส โอเค อุ้ย ออส เป็นสีเหลืองครับ ต่อไปอันนี้ใครดูกันดั้มซีดนี่ไม่รู้นี่ไม่ได้เลยนะครับ นี่คือ อ่า อ่า ตายละ สหพันธ์โลกใช่ไหม สหพันธ์โลกหรือออฟอะ ผมไม่ได้ดูกันดั้มซีดนะครับ แต่ผมจำได้ว่าไอ้โลโก้นี้อยู่หลังเอลสไตล์นะ น่าจะเป็นสหพันธ์โลกนะครับ ส่วนอันนี้แน่นอนนะครับ อันนี้ซาฟนะครับ เออ ซา อ๋อ นี่คือออฟ ออฟคืออันนี้ โอเค โทษทีนะครับทุกคน อย่าเพิ่งก่อนจะรัวคีย์บอร์ดใส่ผมต้องมาฟังคำขอโทษของผมก่อนนะครับ ผมไม่ค่อยได้ดูกันดั้มซีดนะ อันนี้สหพันธ์โลกครับ อันนี้ออฟนั่นเองนะครับ สวยมาก แล้วก็สุดท้ายคือ อ่า อาร์ติคาเซียนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนนะครับ จากภาค Wish for Mercury เฮ้ย สวย ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นแบบฟอยล์ดาดๆนะ จริงๆมันไม่ดาดนะครับ มันเป็นแบบมี texture นะคุณ ถามหน่อยสิว่า Resource กันดั้มใบไหนมี texture แบบนี้บ้างนะครับเอาผมเพิ่งสังเกตว่า rare มันเป็นตัว P ด้วยนะ P นี่น่าจะมาจากเป็นการ์ด promo หรือเปล่าปกติมันจะเป็น L R U C อะไรเงี้ยปะเออ นี่เป็นตัว P นะครับโหสวยมากเลยอะนะนี่คือทั้งหมดนะเอาตายแล้วเรียงไม่เข้ากล้องอีก เอาเป็นว่าคือมันค่อนข้างจะ low-tech นะครับ กล้องผมเนี่ยอาจจะเห็นได้ไม่หมด แต่เอาเป็นว่าทุกคนก็น่าจะเห็นจากทั้งหมดจากเมื่อกี้แล้วนะครับ เนี่ยนะครับผมให้ดูยูนิคอร์นดีกว่าผมอวยยูนิคอร์นเป็นพิเศษเลยนะ มันค่อนข้างจะสวยมากเลยนะครับ ดูสิดูความสวยของมันสิครับทุกคน โอเคสหพันธ์ก็สวยนะครับสหพันธ์นี่เป็นอันเดียวที่เป็นสีน้ำเงินนะสีไม่เหมือนใครนะครับ หลังน้ำเงินสวยมากครับ ใครที่มองหาอ่าเซตนี้อยู่ก็ลองลองมองดูนะครับ เพราะว่าค่อนข้างสวยนะครับผมผมแบบอ่าเชียร์ให้ซื้อนะ ถ้าคนที่กำลังลังเลอยู่สวยมากเลยอะด้านข้างก็ด้านข้างก็เป็นฟอยล์เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นคนละชนิดกับตัว background นะครับ อืม โอเค ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ มี Resource สิบใบ Storage นะ Storage ผมไม่แน่ใจว่ามันใส่การ์ดได้ประมาณเท่าไหร่ครับ แต่ว่าน่าจะได้เยอะอยู่นะครับ ค่อนข้างแข็งแรงนะฮะอืมทำมาปิดดีนะครับ คือเข้าใจคิดนะ ถ้าเป็นแบบการ์ดเกมอื่นเนี่ย ไอ้กล่องใส่ playmat นี้บางทีซื้อมาแล้วก็ทิ้งเลยนะครับ แต่นี้ก็ใส่การ์ดได้นะครับ อยู่ที่ว่าจะมีคนใส่หรือเปล่า โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อ่ะมีใครอยากดูอันไหนที่มันเพิ่มเติมไหมให้ดูซีออนอีกทีหนึ่งซีออนสวยมากอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้ามีอะไรแบบนี้เราก็จะมาเปิดให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ